มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวฟองนำกัน ทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆข้าวฟองยั่วๆพี่น้อง ทอดข้าวฟอง ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่ง รสชาติหวานเค็มนัว มาเด้อพี่น้องเด้อพุ่น มาเด้อพายาข้าวฟองน้ำยางหน่อยมาเด้อ ฝากกดติดตามดูได้คลิปยาวทางช่อง YouTube พี่น้อง กับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel มาเด้อมาเด้อมาเด้อข้าวฟอง เอาน้ำจักจาดมาเนาะ เอาน้ำจักถุงมาเนาะ ยั่วยั่วยั่วจ้ะยั่วยั่ว แซ่บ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 ยั่วยั่วจ้ะ ข้าวฟองกรอบๆอร่อย มาจ้ามามาจ้ามา มากินทอดข้าวฟองด้วยกันแซ่บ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  แซ่บเด้แซ่บเด้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ทอดข้าวฟองสวยๆยั่วๆจ้า